เอาแซงได้ไหมเนี่ย แซงได้ไหมเอาลองดูแซงได้ไหม โอ้แซงเอาจนได้เว้ย โชคเจริญไม่ยอมครับ ผมจะแซงสักอย่างยังไงก็หยุดไม่อยู่หรอกเอา โอ้ เอาจนได้ครับเอาจนได้ เอาครับผมขึ้นมาอีกคันแล้วนะครับ10 ล้อตอนเดียวหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจฮะเดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าคันข้างหลังนี่เป็นพ่วงนะครับโชคเจริญหรือเปล่า แต่คันข้างหลังอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นหัวลากนะครับทีมงาน หัวฟ้าฟ้านะครับ ทีมงานสแกนเนียหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันไกลมากครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาโชคเจริญครับออกขวา จะแซงหรือเปล่านะฮะโอ้ดันแบบนี้แซงแน่นอนครับผม โอ้แรงซะด้วยฮะ FXZ 360 โอ้ฮีโน่คันนี้ก็หล่อมากเลยอ่ะสิงห์ไฮเทคหรือเปล่า เอาแซงได้ไหมเนี่ย แซงได้ไหมเอาลองดูแซงได้ไหม โอ้แซงเอาจนได้เว้ย โชคเจริญไม่ยอมครับ ผมจะแซงสักอย่างยังไงก็หยุดไม่อยู่หรอกเอา โอ้ เอาจนได้ครับเอาจนได้ โอ้ต่อเกียร์เลยอ่ะ โอ้ไม่ได้ถ่ายคันนี้เลยครับไม่รู้รุ่นไหน สแกนเนียหรือเปล่า อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผมโอ้โห สุดยอดจริงๆแล้วฮะช็อตนี้ โอ้โห360พ่วง ดันกับสิงห์ไฮเทคฮะโอ้โหสุดจัดจริงๆครับ กลางภูเขาเลยอ่ะแน่นอนจริงๆครับผม เดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับผม อ้าวขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมทีมงานหัวฟ้า อันนี้น่าจะเป็นยูดีนะครับ โอ้สวยมากเลยครับยูดีหัวแบบนี้นี่ ไม่รู้ว่ากี่แรงนะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า400ขึ้นอ่ะ ดูเรียกขึ้นมาดิโอ้โหยังกับรถเปล่า ดูแกขึ้นมายังกับรถเปล่าอ่ะ โอ้โห จวดมากเลยครับ แรงมากเลย และอีกอย่างหนึ่งบริษัทนี้เขาไม่ติดฟิล์มดำนะครับมันจะเป็นฟิล์มใสเลย เห็นหน้าคนขับแบบชัดเจนเลยนะครับ มันเป็นกฎระเบียบของบริษัทหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ไม่เห็นคันไหนติดฟิล์มทึบเลย อ้าวเดี๋ยวมาดูลักกี้หน่อยครับผมโอ้โห ลักกี้หัวน้ำเงิน รถเดิมหรือเปล่าเนาะนี่ หรือว่าสายหมกหรือเปล่า โอ้ หัวหล่อมากเลย โอ้หัวสูงๆอย่างนี้ไม่เดิมแน่ๆ น่าจะหมกมาครับ หัวสูงเชียว นี่ครับรถเดิมไม่น่าจะขึ้นอย่างนี้ นั่นไงไหลแล้ว รถเดิมขึ้นไม่ได้แน่ครับแบบนี้นี่ ต่อเกียร์เลยนะเนี่ย อ้าวไปเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้คันนี้รถอะไรเนาะนี่เทรลเลอร์ อ้าวไม่ใช่สองคัน โอ้ตกใจหมดเลย โอ้ มาถึงแล้วก็บีบแต่โอ้ตั้งตัวไม่ทันเลย อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้คันนู้นอะไรเนาะนน อ่ะฮะเดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อย รถอะไรเอ่ย 10 ล้อตอนเดียว พื้นเรียบหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหขึ้นมาอย่างไว ไปจวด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  แก้วแก้วแก้ว อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม อ้าวมาอีกคันแล้วครับผม สแกนเนีย ทีมงานหัวฟ้านะครับนี่โอ้โหมีแต่คันหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ครับดันขึ้นมาแล้วนะครับ แรงซะด้วยนะ วันนี้แดดแรงมากเลยครับภาพอาจจะไม่สวยยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ขึ้นไปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้อีกคันโอ้ นึกว่าจะส่งมาเลยครับนู่น จอดอยู่ข้างล่าง อ้าวพี่เอ้ยระวัง รถอ้อยแซงนะ เด็กก้าหรือเปล่าครับคันนี้เดี๋ยวมาดูกัน หัวเหลืองมาเชียว อ้าวดันขึ้นมาแล้วครับผม ตามมาด้วยนู่นครับ อยู่ดีนะครับคันนู้นน่ะ หรือเปล่า อ้าวจะแซงเลยหรือเปล่าครับ อ๋อสแกนเนียครับไม่ใช่ยูดี ดูครับพี่เขาดันขึ้นมาแล้วครับสแกนเนีย จะแซงแล้วนะจะแซงแล้วนะ พี่หัวเหลืองบอกว่ารถแรงแซงไปก่อนเลยพี่ ผมไม่รีบผมไม่รีบว่างั้นอ้าวสแกนเนียแซงขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห รอเลยเชียว อ้าวใครนี่บีบแต่ทักทายนี่อ้าวสักหน่อย อ้าว มาดูพี่เดก้าต่อครับ โอ้น่าจะใส่ของหนักขึ้นมาครับขึ้นไม่ไหว เดก้า320ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเดินทางปลอดภัยครับผม เอา เดี๋ยวมาดู ซีรีส์ สิงห์ไฮเทคสิงห์ไฮเทคบอก หัวแบบนี้ไหม สมองเงิน สิงห์ไฮเทค 2K หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใช่ไหม 2K หรือ 3M 3M หรือเปล่า อ้าว FM 3M ครับผม โอ้รถอ้อยฝั่งนี้ก็มาออกจากซอยนี้อ้อยรถตัดนี่ดูดิ นี่ครับเพิ่งจะเลี้ยวออกมานี่ FXZ 360อ้าว สบายหน่อยฮะส่งลงเขาไปเลย พี่เขาบอกผมไม่ต้องเหยียบไม่ต้องใส่เกียร์ก็ได้เหยียบคลัตช์ลงไปเลย โอ้ อ้อยรถตัดครับ เดี๋ยวก็ไปยูเทิร์นกลับมาอีกนะนี่ อ่ะเดินทางปลอดภัยกันทุกคันนะครับผม